ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย กับผมพันตำรวจเอกธาราเดชเพชรวังมุต ขอเรียนความเป็นมาในการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อโปรดทราบโดยสังเขปดังนี้ สืบเนื่องจากนโยบายตำรวจภูธรชุมชน สถานีตำรวจภูธรโพตากจึงได้จัดการอบรมขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ มิถุนายนพุทธศักราช กล่าวให้ว่าและปิดการอบรมตามโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์สร้างเครือข่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด
ขอประกาศว่า ยาเสพติด คือบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ผู้เกี่ยวข้อง จะต่อต้านกับผู้เกี่ยวข้อง กับยาเสพติด โดย
สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย ใจใคร่ฟ้า พระบุญญาเกิดไกลภูมิพลมหาราชา
ภูมิ ใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่
พร้อมกันของเราเครือข่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอโพธิ์ตากครับ ดื่มครับ
ว่าตามข้าพเจ้าดังๆจากนี้กฎเหล็ก หนึ่ง เครือข่ายพลังแผ่นดิน จะให้โอกาสแก่ผู้เสพ ซึ่งถือว่าหลงผิด โดยว่ากล่าวตักเตือน และนำไปบำบัดรักษา สำหรับผู้ค้า ผู้ขาย ถือว่าบ่อนทำลายชาติ และผู้ผลิต ถือว่าทรยศต่อแผ่นดิน จะเข้าร่วมกับเจ้าหน้าที่ จับกุมดำเนินคดีจนถึงที่สุด สอง ไม่ให้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน เช่นงานบุญประเพณี สาม ถ้าไม่เชื่อฟังขัดขืน ทรยศต่อแผ่นดิน
กับศูนย์ปฏิบัติการ เอาชนะยาเสพติดอำเภอโพตาก ได้ร่วมกันจัดขึ้น จากการรายงานของท่านผู้กำกับ ได้แล้วว่าการจัดโครงการนี้ โครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์สร้างเครือข่าย พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของสถานีตำรวจภูธรโพตากจังหวัดหนองคายณ บัดนี้ครับ
พวกเราทุกชุมชนชาวไทยรักถิ่น กำจัดให้สิ้นคนหนักแผ่นดินผลิตยาบ้า ไม่เสพไม่ซื้อเรารักชาติองอาจอาสาต่อต้านยาบ้าให้หมดไปในปัจจุบัน ใครคนใดขายยาบ้าเสี้ยนน้ำของชาติยาบ้าระบาดระวังภัยให้ลูกหลาน ต้านภัยทุกตำบลทุกคนป้องกัน หัวใจสำคัญลูกหลานไทยนั้นห่างไกลยาบ้า พวกเราทุกชุมชนชาวไทยรักถิ่น กำจัดให้สิ้นคนหนักแผ่นดินผลิตยาบ้า ไม่เสพไม่ซื้อเรารักชาติองอาจอาสา ต่อต้านยาบ้าให้หมดไปใน